สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตติศักดิ์ มีวันนัง วันนี้จะมาทำการต่อวงจรแตรครับ ไฟบวกแบตเตอรี่ ต่อเข้าที่ฟิวส์ขนาด สิบ แอมป์ ออกไปยังขั้วที่สอง ไปยังขั้วที่ แปดสิบห้า ของรีเลย์ ผ่านขดลวดของรีเลย์ไปยังขั้วที่ แปดสิบหก เชื่อมต่อกับปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่ เจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวอ่อนไปยังปลั๊ก ซี บี ขั้วที่ ยี่สิบแปด เชื่อมต่อกับปลั๊ก ซี อี ขั้วที่ สิบแปด ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ แปด ผ่านสไปรัลไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ หนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยัง on switch ครับเมื่อกดแตรหน้า contact จะสัมผัสกัน ไฟจะไหลผ่านหน้า contact ลงกาว เมื่อลงกาวขดลวดของรีเลย์จะเกิดสนามแม่เหล็ก ทำให้หน้า contact สัมผัสกันไฟขั้วบวกแบตเตอรี่ ผ่านฟิวส์ สิบ แอมป์ออกมาทางขั้วที่สอง มาเข้าที่ขั้ว สามสิบ ของรีเลย์ผ่านหน้า contact ออกมายังขั้วที่ แปดสิบเจ็ด เชื่อมต่อกับปลั๊ก หนึ่ง เอ ขั้วที่ แปด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก เอ เอ หนึ่ง ขั้วที่ สิบเจ็ด ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก บี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวของขั้วที่หนึ่งออกแตรครับ เมื่อลงกาวจะเกิดเสียงขอบคุณมากครับ